งวงยกโดนตรงหัวพอดีเลย
อ๋อดีดีค่ะดีค่ะดี
จังหวะยกพอดี
สวยสวยค่ะได้ค่ะได้ขอบคุณมาก
<laughs> จังหวะเหมือนจับหัวพอดีเลย
ขอบคุณมาก เออเพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ย
มาจากไหนคะ
มาจากอำเภอพนัสนิคมชลบุรี เนี่ยน้องเขาเคยมาสองสามครั้งแล้วเราไม่มีโอกาสได้มากับเขาจริงแล้ววันนี้ก็เกือบจะไม่ได้มา ถ้าเขา เราก็มาไม่เป็นเนาะมาไม่เป็น
มาแล้วก็รู้สึกดีนะคะหนูก็มาหลาย
พระอาจารย์ อ่า คือพี่จะติดตามตั้งแต่แรกๆเลย
ใน YouTube ใช่ไหม มีช่อง YouTube ด้วยนะคะ มีหลายช่องให้ดู
เออเขาจะส่ง เขาดู ไม่ชอบเล่นเฟซเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งในไลน์ เราก็ติดตามตั้งแต่ เราก็